บุญรักษาและท่านปลัดอาวุโส รวมทั้ง พี่กำนันต้นนะครับกำนันกฤษดาพี่ลึกของเราที่ให้โอกาส ทางสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยผมเข้ามาพบปะพวกเรา วันนี้สิ่งที่จะกล่าวให้พวกเรา ได้รู้นะครับเกี่ยวกับฌาปนกิจของผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับตอนนี้ท่านกำนันบัญชาเดชเจริญศิริกุลสสพรรคกล้าธรรมของเราตอนนี้นะครับที่ย้ายไปอยู่กล้าธรรมยืนยันว่าภายในอีก2 เดือนนี้ แล้วเสร็จ เพราะตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนเกี่ยวกับการระบบโอนเงิน ทุกอย่างปกครองพร้อมแล้วล่ะแต่ว่าท่านเบรกไปนิดนึงขอให้นิ่งเอาให้นิ่งๆเหมือนอสมนะครับ เราเองนะครับช่วยตบมือด้วยครับ เราเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเนาะมันก็จะต้องมีขวัญและกำลังใจผมเองก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่เกาเดียวนะครับเข้าใจพวกท่านนะครับปัจจุบันก็ มาเป็นที่ปรึกษาอย่างที่บอกวันนี้ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งมีปัญหาซึ่งผู้ใหญ่บ้านได้โทรมาหาผมผมก็จะลงไปทุกอำเภออย่างเงี้ย เกี่ยวกับฌาปนกิจหมู่บ้าน อันนี้ฟังนะครับผมใช้เวลาด้วยสั้นๆไม่เป็นรบกวนประชุม ฌาปนกิจหมู่บ้านของเราเงินออมทรัพย์เนี่ยแล้วเราทำฌาปนกิจหมู่บ้านถ้าเราไม่ไปจดทะเบียนให้ถูกต้อง มันเป็นความผิดสำเร็จแล้วสำหรับผู้ดำเนินการนะครับโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาท และสมาชิกที่สมัคร ก็ผิดนะครับ ปรับไม่เกิน500 บาท ถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรไงถูกไหมฮะตรงไปตรงมาก็ไม่มีอะไรแต่บางหมู่บ้านมันมี พอมันมีผู้ดำเนินการน่ะส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อยผู้ใหญ่บ้านน่ะเข้าไปเป็นประธาน ชาวบ้านนับถือเป็นประธาน นะ ถ้ามีปัญหาปั๊บเนี่ยมันผิดโดยสำเร็จของมันเลย นะครับท่านเป็นผู้ดำเนินการนะครับคณะ จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน500 บาทถึงแม้ไม่มีอะไรก็ผิดแล้ว เพราะนั้นควรไปจดแจ้งนะครับควรไปจดแจ้งให้ถูกต้องและถ้าจะใช้คำว่าฌาปนกิจ ถ้าระหว่างนี้ก็อย่าไปควรใช้นะครับถ้าเรายังไม่ได้จดมีความผิดนะครับ ตามมาตรา 5 พรบฌาปนกิจปี 45 อันนี้ ปัญหาเกิดขึ้นที่แม่เล่แม่วง และหลายหลายอำเภอ นะครับเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่ครบ บางทีต้องเอาเงินที่อื่นมาสำรองก่อนแล้วบางทีก็เลิกแล้วอยู่ๆเลิกไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน ถ้าท่านจะเลิกฌาปนกิจหมู่บ้านท่านต้อง ประชุมนะครับประชุมสมาชิกเลิกโดยพลการไม่ได้นะครับ สิ่งหนึ่งก็บอกไว้ตรงนี้ พอไหนๆพูดเรื่องฌาปนกิจแล้วด้วยรายสั้นๆมันเป็นเรื่องของความตาย ใช่ไหมฮะ ถ้ามีการตายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็น ญาติเรา คนในหมู่บ้านเราถ้าเขามีทรัพย์สิน มันจะเป็นมรดก มรดกคือทรัพย์สินของผู้ตายก่อนตาย มรดกคือทรัพย์สินของผู้ตายก่อนตายเมื่อตายทรัพย์สินมันจะกลายเป็นมรดก มรดกก็จะตกกับทายาททุกคน นะครับ พ่อแม่ ลูก ภรรยาที่จดทะเบียนสมรส สามีที่จดทะเบียนสมรสคำว่า